สกลนครคือมหิธรปุรา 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 สกลนคร
ลักษณะหินเป็นหินทรายละเอียด แกะเป็นรูปเจดีย์ไม่มีรูปทรงทาง ความเชื่อเรื่องมหาภารตะหรือรามายณะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับในสวนยางลูกหลานท่านพระครูบวรนี่แหละ ก็มีใบเสมาอีก2ใบห่างกันประมาณจัก 20-30 เมตร ที่ตรงนั้นใบใหญ่ สูงก็ประมาณ2 เมตรพอละครับแต่ใบนี้นี่เป็นหินทรายละเอียดลักษณะหินอันเดียวกัน การแกะการอะไรเหมือนกันอันนี้มีที่มาจากไหนครับท่านพระครูครับ
ใบนี้ก็อยู่ตรงนี้มานานเหมือนกัน ก็มีปรากฏว่ามี ผู้ที่จะเอาไปเก็บรักษาไว้ ก็หมายความว่าเอาไปถวายวัดนั่นแหละ แต่พอเอาไปแล้ว เกิดอาเพศ ดังที่เคยพูดไว้ว่าเกิดลมพายุฝนอะไรต่างๆพระเณรไม่เป็นอันหลับอันนอนตื่นเช้ามาก็ต้องเอามาคืน อีกใบหนึ่งก็ลูกหลานเอาไปก็คิดว่าจะเอาไปรักษาไว้ เอาไปเก็บรักษาก็ปรากฏว่ามีคนเฒ่าคนแก่ ในฝันไปทวงคืน และลูกหลานนั้นก็ต้องเอากลับมาคืนไว้ที่เดิมจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าทรัพย์สมบัติอันนี้มันเป็นของอยู่ตรงนี้คือท่านก็จะเอาเก็บรักษาไว้ตรงนี้ไม่ให้ใครเอาไป เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินตรงนี้คือไม่ให้เคลื่อนย้ายไปไหน จึงถือว่าสำคัญศักดิ์สิทธิ์ ภูมิเทวดาผู้ปกปักรักษาหรืออะไรก็แล้วแต่ละเพิ่นอยากจะให้อยู่คงไว้อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับการดูแล คือท่านพระครูก็อยากจะให้เก็บรักษาอันนี้ไว้ให้เป็นมรดกของ ประเทศชาติบ้านเมืองคือไม่ได้คิดที่จะมาเอาไปหรือจะอะไรหรือไม่ให้ใครเอาไปตรงนี้แต่ว่ามารักษาไว้มาสืบไว้ให้ลูกหลานได้รู้ว่าอารยธรรมตรงนี้ เคยเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาจึงมีใบเสมาอันนี้เพราะใบเสมานี้เป็นสัญลักษณ์เป็นเขตแดนของอุโบสถของพัทธสีมา ของได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดินจึงจะมีเสมาอันนี้จึงจะมีใบเสมา เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นแดนสำคัญ
เห็นเรื่องเล่าบอกว่าใบเสมาอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยจะเอาไปบรรจุที่องค์พระธาตุพนม
ตามคนเฒ่าคนแก่เล่าสืบกันมา ว่ามาพักอยู่ตรงนี้ พอทราบข่าวว่าพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้วก็เลยทิ้งไว้ตรงนี้เลย ไม่ได้เอาไป ตรงนั้นก็อาจจะลำเลียงมาเพราะว่าดอนหินเลขบ้านกลางเส้นทางเดียวกันที่มาแล้วก็ไปนี่ก็ไปวัดอะไร บ้านช่างติวนะวัดป่าพญาขอมแล้วก็ไปนครจำปาสักมันเป็นสายเดียวกัน เป็นทางสายเดียวกันเลยเป็นเส้นทางมาจากบ้านจากเขตสกลนครโคกศรีสุพรรณ
ครับผม
ก็เป็นเส้นทางลำเลียง
ท่านพระครูคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่ากรมศิลปากรเขาเข้ามาดูแลเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองเขาเนาะ
มันก็น่าจะเป็นประโยชน์เพื่อรักษาไว้ก็คิดว่ากรมศิลปากรคงจะไม่ยึดไป
เขาไม่ค่อยเอาไปหรอกครับมันบ่มีที่เก็บครับ
ไม่เอาไป แต่ว่าอาจจะทำให้มันดูดีขึ้น มีงบประมาณมีทุนเราก็มาตั้งขึ้นให้มันสมบูรณ์
ครับล้อมรั้วไว้ซะเนาะ
ล้อมรั้วไว้อะไรไว้ก็ได้ให้มันดูดีสักหน่อยนะไม่ให้ลูกหลานมาเหยียบมาอะไร เราถ้ามีงบมีอะไรก็ตั้งให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้ได้ดูเป็นที่ระลึกทางใจอะไรเป็นที่พึ่งทางใจได้บ้าง
ครับผมครับผม
คือเจตนาคืออยากรักษาไว้ ให้ลูกให้หลานจ้ะ
ท่านพระครูศึกษาเรื่องหลักฐานทางอารยธรรมโบราณมานี่ 30-40 ปีเห็นใบเสมาหลากหลายแบบเนาะในความคิดท่านพระครูคิดว่า อำเภอนาแกหมู่บ้านไอ้ บ้านขี้บ้านมูลอ้นบ้านกลางบ้านน้องเฮียนน้องบ่อลามไปถึงคำพีนี่
ไปถึงบ้านโพนแพง
ครับ
ไปถึงบ้านต้นแหนบ้านสร้างติว
ครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านหรือ นครหรือเมืองใหญ่ๆบ่ครับในอดีตหรือจังใด
เข้าใจว่ามันเป็นทางผ่านจ้ะ เป็นทางผ่านที่จะไปพระธาตุพนม คือลำเลียงอาจจะลำเลียงมาจากที่อื่นหินตรงนี้เพราะตรงนี้มันไม่มีหินมันหินก็อยู่หลังเขานู่น หินพวกนี้นะอาจจะทำจากที่อื่นแล้วก็ลำเลียงมาเพราะมันเป็นสายมา ไปสู่พระธาตุพนมจ้ะอาจจะไม่เป็นวัดก็ได้ตรงนี้แต่ว่าลำเลียงมาจะเอาไปบรรจุที่พระธาตุพนมอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลยพระธาตุพนมสร้างเสร็จก็เลยวางตรงนี้
ครับผม
แต่ว่าสืบคนเฒ่าคนแก่เล่าสืบกันมาท่านก็เล่าว่าเพิ่นเป็นจะเอาไปสร้างพระธาตุพนมเพิ่นมาฮอดนี่พระธาตุพนมสร้างแล้วเพิ่นเลยบอกเอาไปบ่ถิ่มบ่นี่ ลักษณะก็เล่ามาแบบนี้
ครับผม
อายุมันก็น่าจะเป็นร้อยปี
เทียบกับที่ท่านพระครูไปเห็นทางสารคามทางนั้น
ทางโกสุมพิสัยก็เหมือนกันจ้ะ
หินลักษณะนี้
เหมือนกันมีเจดีย์เหมือนกัน ทางจะมีรูปเจดีย์อยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนกันไปศึกษามาแล้วอยู่แถว กาฬสินธุ์ ยิ่งเยอะกว่าพวกเราอีกเขาตอนนั้นเขาไปรวบรวมไว้ที่วัดแล้ว
ครับผม
เอาไปรวบรวมไว้ที่เดียวรักษาไว้ที่เดียวที่วัด
ครับผมใน
แล้วก็ไปสังเกตดูที่วัดพระธาตุพนมที่ตั้งอยู่หน้าพระธาตุพนมก็หินอันเดียวกัน แต่ที่พระธาตุพนมมันจะเป็นใบใหญ่
ในอนาคตอำเภอนาแกอาจจะมีพิพิธภัณฑ์อารยธรรมท้องถิ่นอาจจะมีพิพิธภัณฑ์ที่วัดกลางหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะก็แล้วแต่นะ เจ้าหน้าที่เพื่อจะพิจารณาสร้างบ้านสร้างเมืองให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
สกลนครคือมหิธรปุรา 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 สกลนคร สกลนครแห่งนี้ที่มานั้นเนิ่นนานไกล เคลื่อนตามเวลาผ่านไป อยู่ในแดนดินหนองหาน